สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะพามาเล่ากับเรื่องโบราณโบราณ นะครับก็คือคำพูดของคนโบราณนะครับเคยพูดไว้ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครเชื่อก็ดีครับใครไม่เชื่อก็ รับฟังรับชมสักนิดนะครับเนาะ ว่าเป็นเรื่องเก่าที่ผมจะนำมาเล่าใหม่ ก็คือคำพูดนะครับของคนโบราณนะครับที่เคยยึดเคยปฏิบัติกันมา ตั้งแต่รุ่นเก่ามาจนถึงรุ่นของผมนะครับพอยังยึดยังปฏิบัตินะครับคำพูด ของคนโบราณครับในรูปแบบนี้นะครับ ก็คือคนโบราณครับก็พูดไว้ว่านะครับ กรณีนะครับที่มีต้นไม้ อยู่ติดอาคารบ้านเรือนของเรา นะครับ ถ้าหากกิ่งมันโน้มนะครับ กิ่งมันโน้มไป ใส่หลังคาบ้าน หรือว่าจะเป็นใบก็ดีนะครับเป็นใบเป็นกิ่งเป็นก้านหรือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งไหนนะครับ ที่เกี่ยวกับต้นไม้ หรือว่าเถาวัลย์ต่างๆ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ คำโบราณบอกว่า จะมีแต่ความเดือดร้อนนะครับ มีแต่ความเดือดร้อน ครอบครัวก็ จะมีแต่เรื่องมีแต่ราวนะครับระหองระแหง นะครับก็คืออยู่แบบไม่มีความสุขนะครับ อาจจะมีหน้าที่การงานดีนะครับเงินทองดี แต่ว่า ก็ต้องมีอันเป็นไปนะครับที่จะต้อง เจออุปสรรคอย่างที่ผมพูดครับอาจจะมีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่สิ่ง ไม่ดีเข้ามา ในบ้านของเรา นะครับคือคนโบราณพูดมาลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นครับโบราณก็เลยบอกว่า กรณีที่ต้นไม้นะครับอยู่ติดอาคารบ้านเรือนของเรา ถ้าหากมีกิ่งมีก้านมีใบนะครับ ไปถูกหลังคาบ้าน นะครับมันก็จะนำความเดือดร้อนนะครับมาสู่ คนในครอบครัวของเรา นะครับบางทีเงินทองหามาได้นะครับเป็นกอบเป็นกำ ก็ไม่สามารถจะเก็บไว้ได้นะครับอาจจะมีเรื่องมีราวต้องใช้ต้องจ่าย นะครับแทนที่ จะได้เก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้สอย นะครับทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น นะครับเนาะอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ อันนี้จากการคิดพิจารณาครับอันนี้คือส่วนบุคคลครับส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็จะสังเกตในส่วนตัวของผม แต่ไม่รู้จะจริงไม่จริงนะครับคือสังเกตจากตัวของเรานะครับเป็นบรรทัดฐาน คือช่วงเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานก่อนก่อนจะถึงวันนี้นะครับ ซึ่งผมได้ไปทำงานนะครับ ก็เบิกเงินมาหลายบาทนะครับ พอเบิกเงินมาได้หลายบาทนะครับก็ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ได้ไป ใช้จ่าย นะครับมันก็เหมือนบังเอิญนะครับเหมือนบังเอิญที่ เราได้เงินมาแล้วมันต้องจ่าย นะครับ ฉันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับนี่คือส่วนบุคคลนะครับ <laughs> พี่น้องอย่าซีเรียสเด้อครับเนาะก็ไม่ได้ว่ากัน ท่านไหนที่ไม่เชื่อก็ฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่า บางทีก็เชื่อโบราณบานบุรี หลังจากผมได้เงินมานะครับ มันก็ต้องมีเรื่องต้องใช้จ่าย อย่างเร็วนะครับโดยไม่ได้เก็บไว้เลยครับ แทนที่จะได้เก็บไว้หอมรอมริบบ้าง ก็คือหนึ่งนะครับ รถก็มาเสียนะครับรถมาเสีย ก็ต้องเอารถไปซ่อม แล้วก็ไปซ่อมก็หมดไปหลายบาทนะครับ แล้วก็พอดีค่าไฟฟ้าพอดีก็มาอีกเอาจ่ายอีก สรุปแล้วเงินที่ได้มาก็เหลือไม่กี่บาทนะครับ เหลือพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินไป คล้ายๆก็เหมือนกับ หากินวันเป็นวันอะไรทำนองนี้นะครับเหมือนลักษณะเหมือนจะหาเช้ากินค่ำนะครับปกติเงินทองผมก็หาได้นะครับหาได้เก่งมากด้วย นะครับไปรับจ้างเข้ามา บางวันก็ได้มาหลายบาท นะครับแต่มันก็มีเรื่องมีราวต้องได้จับจ่ายใช้สอย นะครับก็ค่อยดูนะครับหลังจากผมได้ จัดระบบภูมิทัศน์ใหม่นะครับของบ้าน จากวันนี้เป็นต้นไปครับดูเหตุการณ์จะเป็นแบบไหนอีก นะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตมาก่อนนานนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งทำเนี่ยนะครับผมทำมานานแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าแม่แกมาเห็นนะครับแม่แกจะทักท้วงทันที แกก็บอกให้ไปตัดกิ่งก้านของใบไม้ต้นไม้ออกให้หมด อย่าให้มันไปคลุมหลังคาได้ อย่าให้มันไปเสียดสีบ้านเรือนของเราได้ ให้ดูตัดออกให้พ้น แต่ส่วนใหญ่บางทีก็ติดการติดงานนะครับไม่ค่อยได้มีเวลาได้ ถากได้ถางหรือว่าได้จัดภูมิทัศน์ผ่านสักที นะครับก็ปล่อยพวกคุมเช้ามาก็ต้อง กินข้าวกินน้ำไปทำงานนะครับ บางทีงานบางทีทำติดต่อกันเป็นเดือนก็มีนะครับ ก็ไปกลับไปกลับกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะครับไม่มีเวลาที่จะมาจัดระบบภูมิทัศน์ บ้านของตัวเองได้ นะครับวันนี้ว่างก็เลยถือโอกาสพอดีนะครับ ทำตามที่ใจอยากจะทำ นะครับวันนี้วันหยุดก็เลยมาจัดระบบภูมิทัศน์ของบ้านใหม่ นะครับพร้อมครับจะสังเกตตัวเองนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปอีก นะครับเพราะว่าการสังเกตตัวเองบางทีก็ลืมนะครับบางที หลายๆวันหลายๆวันไปก็ลืมว่าทำอะไรไปบ้าง เงินทองได้มาจากไหนอะไรแบบไหนใช้จ่ายไปอะไรแบบไหนบ้าง ก็ไม่ค่อยได้จดเป็น เรียกว่าบัญชีครัวเรือนนะครับไม่ได้ทำบัญชีครัวเรือนนะครับว่าเรารับมาจากไหนจ่ายไปจากไหน บริเวณตรงนี้ครับซึ่งมันจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับที่มองเห็นกิ่งก้าน ตรงนี้เป็นต้นตะคร้อนะครับตะคร้อ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับเป็นไม้ผล นะครับไม้ตัวนี้ก็คือมันจะสร้างรายได้ครัวเรือน ทุกๆปีนะครับปีหนึ่งก็ได้หลายพันบาทนะครับ ต้นไม้ที่มองเห็นแต่กิ่งก้านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นเต็มๆของมัน นะครับก็คือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ สังเกตใบเยอะมากนะครับ นี่ขนาดมันเหลือจากลมนะครับปกติเราก็พัดกวาดทุกวันเก็บทุกวัน เวลาลมมาแรงๆมันก็พัดหล่นออกจากหลังคาให้เราก็ เอาออกไปเป็นที่เก็บเป็นที่เป็นทางนะครับ เอาไปใส่ในสวนใส่ในป่ามันเพื่อมันเป็นปุ๋ยนะครับ ก็เยอะครับพอดีช่วงนี้เห็นใบมันร่วง เกือบหมดแล้วแหละร่วงประมาณ 95% นะครับใบที่มันร่วงลง หลังจากที่มันร่วงเสร็จมันก็จะเริ่มออกใบใหม่ นะครับคือต่อยอดใหม่ให้ใบใหม่ พร้อมครับดอกด้วยนะครับ ตะคร้อคือเป็นพืชที่หลังจากใบไม้ใบร่วงนะครับ เมื่อมันออกยอดมาใหม่มันก็จะให้ดอกพร้อมนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับพี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกต นะครับว่าตะคร้อหลังจากใบร่วงเสร็จ พอมันแทงยอดออกมาใหม่มันก็จะมีดอกพร้อม พอมีดอกมันก็จะให้ลูกนะครับให้ผลผลิตมาทุกปีทุกปี นะครับมันก็ได้ประโยชน์ครับผมก็เลยไม่ได้ทำลายมันนะครับก็ปล่อยให้มัน ต้นใหญ่โตมโหฬารนะครับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่บางทีผมก็ไปตัดยอดของมันนะครับตัดยอดให้มันเหลือพวกกิ่งต่ำๆ ถ้าไม่ตัดก็จะสูงมากนะครับ เวลาเราเก็บลูกของมันก็เก็บลำบาก นะครับตรงนี้ก็ทำบริเวณตรง ออกจากบ้านตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะทำบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณโรงครัวเล็กๆตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันอยู่ติดต้นไม้พอดีนะครับที่ผมทำยื่นออกมาตรงนี้ ไว้ทำเป็นโรงครัวนะครับในการ ประกอบอาหาร นะครับกวาดเสร็จก็ลงไปด้านหลังบ้าน แล้วก็มาขึ้นกวาดตรงนี้ต่อ สาเหตุที่ไม่ได้ขึ้นกวาดสักทีนะครับ ก็คือต้องรอให้ใบมัน ให้มันร่วงให้หมดอย่างว่าเลยครับถ้าใบร่วงหมดเมื่อไรเราจะได้ไปกวาด ถ้ามันไม่ร่วงเราก็ ลำบากกวาดหลายทีนะครับกวาดหลายครั้ง แต่ถ้ามันร่วงประมาณนี้ก็เหลือประมาณ 5% นะครับอีกประมาณสัก ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ คงจะหมดนะครับ คงจะไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวนะครับบนต้นไม้ สังเกตกับส่วนที่เหลือมันก็เหลืองหมดแล้วนะครับ ร่วงเร็วมาก นะครับถ้าพามาชมนะครับนี่ หลังจากพัดกวาดทุกวันนะครับนี่ กวาดทุกวันมันก็ร่วงทุกวันทุกวันทุกวัน อันนี้คือส่วนที่เหลือบางส่วนนะครับ ก็ต้นตะคร้อต้นนี้ใบดกมากนะครับดกมากๆผมจะเอาไปใส่ไว้ในป่ามันนะครับใส่ในสวนมัน นะครับเผื่อมันผุมันพังมันเน่ามันเปื่อยมันจะได้เป็นปุ๋ยนะครับ ต้นใหญ่มากครับเนี่ย สังเกตที่มันแตกกิ่งแตกก้านเพราะว่าผมจะไปตัดยอดของมันนะครับตัดยอดออก มันจะได้ไม่สูงครับถ้าปล่อยแบบเดิมๆเลยสูงมากครับ ก็เลยต้องโมดิฟายใหม่ นะครับก็เลยถือโอกาสครับมารีวิวให้ดูให้ชมกัน นะครับหากคลิปนี้ถูกใจนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม